ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ หลายๆคนคิดถึงเรื่องครอบครัวนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับปัญหาหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่วันนี้คุณจะมีโชคนะคะ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามาจากการทำงานของคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้เซนส์แรงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ช่วงนี้ฝันแม่นฝันดีนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับปัญหาหลายๆอย่าง อดทนกับเรื่องความรักนะคะ เรื่องการเงิน เรื่องการงานนะคะ แต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี คุณมีโอกาสที่จะมีโชคนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ไพ่เศรษฐีขึ้นมา มีโอกาสที่จะได้เงินได้โชคได้ลาภเข้ามานะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็อายุของคนรักของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีม่วง สีเขียว สีเหลือง ให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ สี่แปดหนึ่งนะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ